สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่อง djung TV นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามาช่วยพี่ที่ร้านอาหารไทยใครยังไม่ได้ติดตามคลิปคราวที่แล้วนะครับว่าผมมาทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปคราวที่แล้วได้ที่เรามาช่วยพี่เขางานมีทั้งหมด3วันคุณผู้ชมบอกว่าดูอะไรซ้ำๆก็ได้ผมก็เลยเอากล้องมาถ่ายซ้ำให้ดูอีกวันหนึ่งเลยวันนี้นะครับอาหารเนี่ยก็มีไม่มากนะครับที่เราไปขายวันนี้ก็เป็นอาหารแบบตักขายเลยนะครับ โอเค
เบียร์หม้อ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปเอารถก่อน
ไลล่ามานี่ไลล่าตาม
แล้วเมื่อวานก็ยุ่งเหรอบีซี่ โอ้
ตายเลย เดี๋ยวตามมาลูกเดี๋ยวตามมา มันยุ่งช่วงทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มหนึ่ง เวลาเดี๋ยวตามมาลูกนะหนูอยู่นี่เดี๋ยว ตามมานะ ตามมาลูก
น่ารักมากเลยตัวนี้ ร้านนี้ตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เปิดตอนเช้านะครับเราก็เลยไปรับงานอะไรเงี้ยก็เลยสบายหน่อยนี่คุณผู้ชมชานี้ผสมไปเรียบร้อยเลยนะครับเมื่อวานจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับไปใส่นมไปใส่อะไรทีหลังเนี่ย คือเราเอาชาแล้วผสมไปเนี่ยไปขายนอกสถานที่อย่างนี้ก็ง่ายเมื่อวานนี้ขายไปประมาณ 4-5 แกลลอนวันนี้ก็เลยพอรู้เนี่ยกับข้าวตู้นี้ก็เป็นตู้อุ่นอาหารวอร์มอาหาร เราเอากับข้าวเก็บไว้ในนี้เวลาเราขายเราก็ค่อยๆถอดออกมาทีละอย่าง2อย่างนะครับแล้วค่อยๆเติมไป วันนี้เริ่มเข้าที่แล้วโอเคครับเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ2วันติดเหนื่อยไหมฮะอันนี้ออกคลิปได้ปะเนี่ย ไม่งั้นจะตัดทิ้ง
อมหนักนะไม่ช่วยยกไหนโอ้หนักมันหนัก
เมื่อวานซัมเมอร์ขายคนเดียวเลยนะ
4 อันกว่าแล้วเนี่ย
4อันเหรอ
4 อันกว่ารู้สึกใช่ป่ะหมดไป4 อันกว่าเลยใช่ป่ะ เออได้
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไป
แกงจะเอาออกไหม
อ๋อนี่มันเป็นหม้ออย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่เลยเอาหม้อดีกว่ามันง่ายดี
แต่ว่ามีถาด
เออถ้าหม้อไม่ต้อง กล่องมีกล่องใส่ก็ได้แล้วนี่บีนี่มันเป็นหม้ออย่างงี้ไง
เออ
เหมือนเราอะ
ต้องเอากล่องเหล็กสี่เหลี่ยมนี่มีอีกไหมคะ
เอากี่อัน
อย่างเงี้ย ดุนกันไว้
เผื่อมัน
ล็อกไว้นะ
เออ มีถาดเหล็กป่ะ
แต่พี่นัทซอผมว่าจะใส่นั่นแหละ
เมื่อวานแบบว่า
โอเควันนี้
เละไปหมดเลย
เมื่อวานละเนระนาดเลยวันนี้โอเคเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
เนี่ยห้องแถวอยู่แค่นี้มั้งตลาดดาวทาวที่แสนพอยต์ มีพวกเอสกิโม รถเต็มเลยว่า
สงสัยเราต้องไปจอดแบบพี่ตีจอดวันนั้นนะ เมื่อวานเขาจอดไหนกัน
เนี่ยเข้าตรงนี้ก็ได้
เออเขาไปจอดเสียตังค์อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นลิฟต์เลย ได้ไหม เดี๋ยวเรา เอาอาหารขึ้นไปทำกันก่อนดีกว่า
โมเอาเหล็กไปกับอันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเราขนของเข้าตึกนี้แต่ผมจะถ่ายให้ดูนี่คือร้านกาแฟร้านนี้นะ คนเยอะมาก ขายอาหารเช้าแล้วเบรคฟาสต์แล้วแบบคนเยอะจริงๆนะแน่นร้านมากเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าตึกได้แล้วเดี๋ยวเราขนของเข้าไปก่อน คุณผู้ชมแล้ววันนี้นะเป็นวันอาทิตย์ เราเลยจอดรถข้างถนนลำบากหน่อยหายากเพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์นี้จอดรถฟรีนะครับ ไป
เดี๋ยวพี่ชลุดเอาขา ไปไหม
เอาพวกไอ้นั่นไปก็ได้ ได้ปะ เดิน คุณผู้ชมครับตอนนี้นะเตรียมจะ set up ข้างในแล้วนะครับพวกนักเรียนเขากำลังเรียนเต้นรำกันอยู่กำลังสอนเต้นรำกันอยู่
Five, 6, 7, 2,
6, 7, Together.
โอเค Thank you, thank you.
Yeah. We want
ฮะ
โดนอันเดียวใช่ไหม
because we only
That's an option you can have, right? In the version 3, left shoulder up. Yeah.
3, 4, 5, 6, 7, 8. So
5, 6, 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Take your partner and rotate. Take your partner and rotate.
All right, followers, we get a little secret addition, and then we're going to give you some music.
Follower's choice.
Follower's choice. Followers, I'm going to give you one little idea. She's
Right.
ก็ต้องไปที่แอปของ Square แล้วก็
That was everything. Thank you so much.
Okay, I was going to ask you quickly.
The name Sugar, and it was your mother.
ต้องออฟไลน์ไปก่อน
Sorry.
ข้าวหมดเหรอโอเค ดึงเอาออกมา
Okay, ma'am. Yes, what do you like, ma'am? This one เตาโห This one. Pork chicken, huh? Chicken, orange chicken. So what do you like? Oh, red curry. And what else?
Am I a teacher?
Anything else?
No, I have teachers.
Orange chicken, okay. Red curry and orange chicken. And then only one item?
คุณผู้ชมครับก็ขายจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ขนของ เตรียมกลับละวันนี้นะครับก็หลังจากเปรียบเทียบกับเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็พอรู้ปริมาณอาหารคนกินนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างวันนี้ทำงานก็คล่องตัวมากขึ้นนะฮะ มันออก มาหาพี่แล้วไอ้ไลล่า
อ๋อ ย้ายมันออกมานะ
มันยืนมองอยู่
เออ ไลลาเดี๋ยวกลับลูกเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไม่ออกมานะ ไม่ออกมาไม่ออกมา
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่รู้จะไปถ่ายที่ร้านไหนคุณผู้ชมดูเหมือนกันเผื่อใครอยากเห็นว่าบาร์ที่อเมริกานี่เป็นไงอันนี้คือร้านอาหารไทยนะครับไม่ใช่ร้านฝรั่งอะไรก็พอดีเขามีบาร์ด้วยตรงนี้นะครับโซนนี้เด็กห้ามเข้ามา นี่นะฮะด้านนี้ก็จะมีอะไรนะอันนี้ที่กดน้ำโซดาหรือว่าอะไร เนี่ย อุ้ยเดี๋ยว โอเค ตรงนี้อะไรอ๋อนี่มีเครื่องล้างจานด้วยล้างแก้ว นี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ของ บาร์เทนเดอร์ นี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะ ผมก็ไม่รู้หรอก อันนี้เครื่องอะไร น่าจะเป็น ที่อะไรนะ ที่คั้นมะนาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตรงนี้ที่กดเบียร์ แล้วก็มีทีวี อันนี้เวลามีเปิดตอนเขาเปิดร้านตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเขาจะเปิด พวกกีฬาเนี่ย แขกก็จะมานั่งล้อมรอบเนี้ย ตรงบาร์เนี้ยนะครับแล้วก็โซนนู้นด้วยกินข้าวได้โต๊ะกับข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นบูธนั่งสบายๆนี่ แล้วก็ด้านนี้มีทีวีอีกอันหนึ่ง นะครับโซนนี้เนี่ยเขาก็กั้นเอาไว้ตรงนี้นะครับต้องอายุ 21 ปีขึ้นไปถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้แล้วก็ต้องตรวจ ID ด้วยนะใครที่จะเข้ามาด้านนี้ตรงนี้ก็จะมีแคชเชียร์ต่างหากเลยคิดเงิน ของด้านนี้เดินเข้ามาที่ร้านตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนกินข้าวธรรมดาและด้านนี้ก็จะเป็นโซนของอายุ 21 ปีขึ้นไปด้านนี้ ห้ามเข้ามาตรงนี้นะโมมันจะอยากเข้ามาเล่นเนี่ย เดี๋ยวพี่เขาจะทำกับข้าวเลี้ยงพวกเราก่อน นะฮะวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็มีอีกวันหนึ่งแต่ว่าผมมาช่วยพี่เขาไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเตรียมของตัวเองนะครับเพื่อจะไปขายรถฟู้ดทรัคของเราตามปกตินะครับก็มาได้2วันนะฮะ เอาฝึกไว้ แลกกับไก่ทอดจานนี้ นี่ ว้าวว้าวนี่ไก่ทอดอะไร
เลข
อืม
กินได้
อันนี้เชฟใหญ่นะครับลงมือเองนะครับวันนี้
พี่จะให้จะไม่ เอ๋ไม่ต้องมาไอ้นี่เลยนะ
นี่นะฮะ
เอาถั่วนะ เอาถั่วโรยนะ
ถ่ายแต่อาหารก็ได้
น้ำโมให้น้ำโมไปเลยกล่องนึงนะแม่
โอ้โหนี่นะครับอาหารกลางวันเรา
ที่จะเปิดเตาร้อนแต่2 โมงแล้วเนี่ย
น้ำโม
โมมาทอดเองดีกว่าโมมาหัดทำมา
อยากมาเลยนะของน้ำโมมีไส้ใหม่กับไส้เก่ามาคุณดูลูกแล้วมันจะรู้หรือเปล่าว่ามันอาหาร
จับลงทอด หยิบเลยมือไม่ต้องถุงมือละ
วางก่อนฝั่งนี้นะฝั่งขวามือนะ
วางก่อน อ๋อนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาวางโยนลงไปเลยลูกแล้วเดี๋ยวค่อย
วางแล้วก็เดี๋ยวค่อยลง อ๋อนี
น้ำโมกินไปเลยลูกจะได้หาย
่ป้าหน่อยให้ ทำให้น้ำโมหมดเลยทั้งหมดกล่องนี้ทอดลงไปเลย2ตะแกรงก็ได้
กินไปเลยลูกเราจะได้หายอยากไปเลยเหมือนป้าเคยที่แบบกินไปเดียวหายอยากไปเลยแล้วก็ไม่ต้องกินอีกเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มากินกินเนี่ยแบบเบื่อไปเลย
ไอ้นี่ก็จะเอาของเพื่อนหัวเราะ
ลงกี่นาทีครับหรือสังเกตเอา
สังเกตเอา
โมก็จุ่มลงไปเลยลงไปพร้อมกัน
ไม่ใช่น้ำโม
Like this?
นั่นแหละ
นั่นแหละแล้วสีแป้งออกสีน้ำตาลน่ะมันจะลอยขึ้นค่ะ
โอเค สี พอสีน้ำตาลนะโมก็เอาขึ้น
สีน้ำตาลอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครีมชีสคุณผู้ชม
ตาลสี means what? สี is what? สีคืออะไร
Color.
Color แล้วก็น้ำตาล
โอเคครับ แล้วก็อันนี้
sugar
ผัดไทย ไทยสไตล์
สีน้ำตาล The pink
โอ้โหดูไฟคุณผู้ชมดูไฟดิ ร้อนแรง นี่นะฮะ
ไปพอแล้วลูกเดี๋ยวไหม้ได้แล้ว
เอ้ยได้ยังได้ยัง
ได้แล้วขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นแหละ
ไหนไหนไหน ได้ยังได้ยังอันนี้ได้ยัง โอเคสีสวยแล้ว เดี๋ยวไปเทสกัน โอ้ยนี่ต้องเอามาฝึกงานแล้วล่ะ ใช้ได้แล้ว เราทำเหมือนเป็นร้านเราเองเลยนะครับโอ้โหกินกันหมดไหมเนี่ย
I need the.
โมเดี๋ยวโมมาเทสแล้วโมก็ต้องมา ให้คะแนนด้วยนะ
โอ้ไม่ต้องเลยโมไม่ต้องมากินเลยโมกินแต่ชีสอ่ะโมชอบอะไรกินแต่อย่างนั้นอย่างเดียวลูกไปกินข้าว
โอ้
พี่หน่อยทานข้าวด้วยกัน
ไม่พี่กินอิ่มแล้ว
พี่หน่อยทานข้าวยัง
แล้ว
เอาเดี๋ยวน้ำโมจะรีวิว
นานทำให้ทานคู่มันจะบุ๊บลงไปนี่มันไม่ขึ้นเดี๋ยวอื่นได้กินอีกอยากกินอะไรบอก
โอเคครับมากินข้าว วันนี้ไก่ทอดปักใต้ส้มตำไทย
ไม่เอาข้าวเหนียว
ครีมชีส ผัดไทยไทยสไตล์นะครับแล้วก็ข้าวเหนียวเดี๋ยวมาต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมกับภรรยาเนี่ยเริ่มคิดธุรกิจใหม่ได้แล้วนะครับพวกเราทั้งครอบครัวเนี่ยครับจะเปิดรับใครมีงานหรือว่าอะไรเงี้ยติดต่อพวกเราได้นะครับเราคิดค่าตัวแค่2คนแต่ว่าเราไปกัน4คนนะครับน้องนโมซัมเมอร์ด้วยถ้าใครมีงาน อยากจะให้เราไปช่วยทำอะไรขายอาหารอะไรเงี้ยเป็นแคชเชียร์อะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับอย่างเช่นงานนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีครับ
With your hand in mine, baby, there's nothing in this life keep us from running. Oh, oh, darling, I'm never letting go, chasing forever. No stress, we'll just keep rolling. What's next? Nobody knows, but oh, oh, darling, I'm never letting go, chasing forever.